ปีวอกครับ นักกษัตริย์วอกริง <laughs> นะครับก็คือเป็นนักกษัตริย์ที่คล่องแคล่วว่องไวนะครับทำอะไรก็มักฉลาดนะฮะนั่นคือคนปีวอกมาดูสิครับว่าคนปีวอกนั้นนะครับนักกษัตริย์ที่มาเติมมาเสริมคู่สมพงษ์เป็นใครบ้างและชงหลีกเลี่ยงควรหลีกเลี่ยง นักกษัตริย์ใดบ้างแล้วก็อุปนิสัยเป็นอย่างไรตามผมมาครับกับคนที่เกิดปีวอกทุกคนครับคนเกิดปีวอกเป็นคนฉลาดมีความสามารถในการโน้มน้าวจิตใจผู้อื่นนะและเป็นคนขี้เล่นเล็กๆนะครับรวมถึงแต่มีจุดเด่นนะฮะเป็นนักแก้ปัญหาได้อย่างเยี่ยมและหาทางรัดและเป็นคนมีเสน่ห์พูดจาน่าหลงไหลไปไหนก็มีคนรักนะครับและคล่องตัวในการทำงานอยู่เสมอสำหรับคนที่เกิดปีวอกครับจุดอ่อนนะครับบางทีคุณชอบปลุกปั่นผู้อื่นได้เหมือนกันและบางครั้งก็ชอบแกล้งคนอื่นเพื่อความสนุกสนานก็มีนะครับนี่คือน่ารักมากทีเดียวนะครับสำหรับคนที่เกิดปีวอกครับมาดูปีวอกครับว่านักกษัตริย์ใดบ้างที่มาเป็นคู่สมพงษ์และเสริมนะครับนั่นคือคนเกิดปีมะโรงชวดวอกขานกุลฉลูและเถาะครับ ข้อห้ามนะครับคนที่เข้ามานะครับนั่นคือเรื่องของคนที่เกิดปีมะเมียระกาจอมะแมแล้วก็มะเสงนะครับ นะครับทุกคนครับนี่คือคนเกิดปีวอก คนเกิดปีวอกเป็นคนฉลาดนะครับเป็นคนฉลาดคิดมากแล้วเป็นคนที่บางทีก็เล่นสนุกสนุกนะครับแล้วเป็นคนอารมณ์ที่ค่อนข้างจะดีๆนะฮะแต่ว่ายังมีวันเดือนปีเกิดเข้ามาเกี่ยวข้องอีกนะครับยังไม่ถึงขนาดจะ 100% แต่ว่าภาพนักกษัตริย์ของเขาเป็นเช่นนี้ครับนะฮะและหลีกเลี่ยงคนที่กลุ่มมันชงแล้วก็เอาคนที่เสริมมาเติมจะทำให้ชีวิตและกิจการของคุณรุ่งเรืองครับในศาสตร์สายจีนนะฮะนี่เป็นความเชื่อของศาสตร์สายจีนครับทุกคนครับผมชื่อสินแสท่าประสงค์นะครับหรืออาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญนะครับบ้านโรจน์เจริญนะฮะเรามีหลายอย่างนะครับหลายคนอยากจะรู้จักว่าเอ๊ะบ้านโรจน์เจริญเป็นอย่างไรมีอะไรบ้างก็จะมีพวกน้ำมันว่านสีผึ้งนะครับรวมถึงหยกนะหยกพม่าสวยๆนะครับเป็นหยกพม่านะครับเป็นหยกเจไดที่สำหรับไว้เสริมนักกษัตริย์ต่างๆอะไรก็ทักมาหาผมได้รวมถึงนะครับเรื่องของการมีหมายเลขโทรศัพท์เบอร์มงคลเลขมังกรสำหรับคนที่อยากจะได้เบอร์ดีๆทำธุรกิจของคุณว่าทำธุรกิจอะไรดีมันเหมาะสมเลขไหนก็ทักมาหาผมได้นะครับหรือถามตัวเลขก็ได้ว่าอาจารย์เลขที่ใช้อยู่เนี่ยดีหรือยังนะครับผมก็ให้คำปรึกษาหรือเรื่องของการดูเรื่องของอาชีพนะครับเรื่องคนรักคู่ครองรวมถึงคนที่เคมีเดียวกันหรือไม่ก็ทักมาได้หรือดูฮวงจุ้ยบ้านร้านค้าก็สามารถคุยกันได้นะครับเดี๋ยวนี้มันง่ายใช้ออนไลน์กันดูกันนะครับในเรื่องของการใช้มือถือถ่ายก็ดูได้แล้วเวลาหมดแล้วครับขอทุกคนโชคดีอย่าลืมนะครับกดหัวใจกดแชร์กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดการชมคลิปของผมนะครับในเรื่องของการไลฟ์สดด้วยความปรารถนาดีจากกระผมอาจารย์โรจน์บ้านโรจน์เจริญหรือสินแสท่าประสงค์168วันนี้สวัสดีครับ